สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ คลิปนี้นะครับเป็นภาพเดิมนะครับ ไปดู เราตัดใบข้าวนะครับ ซึ่งตัดออกแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ผมจะให้ดูครับว่า มันงามขนาดไหนที่บอกว่างามๆนะครับ แล้วก็ สัปดาห์ถัดไปก็จะเป็นการเกี่ยวแล้วนะครับ จะนำภาพมาดูให้เป็นระยะแต่ว่าตอนนี้ให้ดูว่าที่ว่างามมันงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวก็จะรับชมครับ เบิ่งได้ไปหน่องนะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ แปลงนี้ครับ เป็นแปลงข้าวที่น้องชายมาตัดยอดนะครับ เมื่อสักเดือนที่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ผิดหูผิดตาเลยนะครับ เห็นไหมครับ ความสูงคือมันสูงขึ้นอย่างผิดหูผิดตานะครับ ใส่ปุ๋ยก็ใส่ไม่เยอะนะครับ เนี่ยนะครับ ร้อยร้อยหกสิบนะครับ ผมท่วมหัวผมนะครับ เนี่ยสองแปลงเนี่ยนะครับ น้องชายที่มาตัดผลของผลของการตัดครับเนี่ยนะครับ เนี่ย ที่น้องชายมายืนตัดอยู่แถวนี้แหละครับ เดี๋ยวมันมันมันจะตั้งท้องแล้วครับ มันจะเป็นรวงคือภาษาอีสานเนี่ยมันจะมันจะถอกมาอย่างนั้นนะครับ เนี่ยนะครับ เขียวรถเกี่ยวคูโบต้าเนี่ยนะครับ มาเจออย่างนี้ต้องยกคอสูงมากครับ เนี่ยนะครับ ที่เคยเกริ่นไว้ <laughs> บอกว่าประโยชน์ของการตัดยอดข้าวเนี่ยโอ้โห เนี่ยแหละครับ ถ้าไม่ตัดมันจะขนาดไหนนะครับ คือมันงามครับ คือถ้าไม่ตัดมันจะล้มครับ พอมันล้มแล้วมันจะทำให้เกี่ยวยากนะครับ นี่ท่วมหัวผมนะครับ ท่วมหัว ให้ดูนะครับ ข้าวที่เห็นนี้นะครับ เป็นข้าวข้าวเหนียวนะครับกขหกอุดรนะครับ เนี่ยพี่น้องมาเบิ่ง โอ้มันสูงครับอีหลีเด้ นะครับ ปลาย ปลายตุลา ต้นพฤศจิกานะครับ ก็จะเริ่มเป็นรวง นะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ จะ นำคลิปเก่ามาแปะให้ดูครับ น้องชายมายืนตัดอยู่แถวนี้แหละครับ กับคุณพ่อมามามาวิทน้ำออกอยู่ตรงนี้แหละครับ โอ้งามครับพี่น้องเลยให้เบิ่งบรรยากาศ เนาะเดี๋ยวจะพา มันเดินก็ลำบากอยู่นะครับ เพราะว่ามันโลกครับ เนี่ยแหละครับ มันล้มแล้วไหมครับเห็นไหมครับล้มละล้มละ พอล้มนี่ตัว ตัวรถเกี่ยว มันก็เกี่ยวได้นะ ไม่ใช่ว่ามันเกี่ยวไม่ได้นะครับ ตัว แต่ตัวยืดคอมันเนี่ยน่าจะ ยกสูงมาก รถเกี่ยวจาก คันที่มันเล็กอยู่แล้ว <laughs> มาลงเกี่ยวข้าวของตัวเองเนี่ย เล็กผิดหูผิดตาไปเลยครับผมจะนึกถึงพวก ศักดิ์พัฒนาพวกอะไรรถคันใหญ่ๆนะครับมาเจอข้าวพวกนี้งามๆนี่ยิ้มแต่แต่ของเรามันก็เกี่ยวทุกปีแหละครับมันก็เกี่ยวได้ นะครับ นี่นะครับความอุดมสมบูรณ์ เป็นข้าว กขหกที่ขึ้นชื่อของอุดรนะครับนึ่งนี่จะหอมไปทั่วบ้านทั่วเมือง นะครับเม็ดเล็กๆนะครับ ก็เป็นพันธุ์ที่อมตะนิรันดร์กาลนะครับ แต่ว่าเพิ่นจะมีเขาอีกพันธุ์หนึ่งนะครับพันธุ์อีเตียอีเตีย ต้นเล็กๆแต่ว่าได้ให้ผลผลิตต่อไร่สูงเหมือนกัน เห็นคุณพ่ออยากได้พันธุ์นี้นะครับของแม่โจ้อยู่นะครับข้าวเหนียวพันธุ์แม่โจ้ ซึ่งมันมันเปิดขายผมเข้าไปดูแล้วมันก็มันมีมันมีที่ศูนย์ของแม่โจ้ ต้องสั่งซื้อ นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศ เบิ่งไปคร่าวๆเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้มัน มันเป็นช่วงรอยต่อของสิเปิดฤดูกาลนะครับ คนมิตรรักแฟนเพลงรถไถนี่เพิ่นเพิ่น รถไถรถเกี่ยวเขารถตัดอ้อยมันบ่ทันได้มีให้ไถครับพี่น้องครับ ของเจ้าของกับไถเป็นย่ามเนาะ นะครับ ใส่ปุ๋ยใส่อยู่ นะครับครั้งหรือสองครั้งนี่แหละ ข้าวเนี่ยมันจะประหยัดปุ๋ยหน่อยมันจะไม่เหมือนอ้อย นะครับ ปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ดีนะครับ เพราะว่าข้าวเยอะนะครับเพราะว่าเราเราโละ อ้อยออกหลายแปลงนะครับคุณพ่อก็จะ ให้ปลูก ข้าวจะไม่เว้นที่ว่างนะครับ นี่เป็นผลภายหลังจากที่ เราตัดยอดข้าวนะครับตัดใบข้าวนะครับซึ่งความมุ่งหมายของมันก็คือเพื่อ ป้องกันข้าวลีบนะครับ แล้วก็ข้าวมันล้มนะครับ เพราะว่าบางทีมันจะล้มก่อน นะครับ ขออนุญาต <laughs> memory จะเต็มนะครับเดี๋ยวก็คลิปนี้ก็ให้ดูสั้นๆนะครับก็ว่าเป็น ผลจากภายหลัง ตกหลุมนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เรื่อง <laughs> โอ้ยหามเอ้ยตกหลุมเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะครับมันงาม นะครับ เมม memory ก็จะเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ตัดภาพเอาพอหอมปากหอมคอนะครับนี่เป็นความงามของท้องทุ่งนะครับสูงจริงๆครับมันมันต้นข้าวมันสูงสูงกว่าผมอะนะครับก็ขออนุญาตจบไปนี้นะครับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับจะให้ดูเป็นความสวยงามของของนาข้าวนะครับ โอ้ นี่แหละครับความอุดมสมบูรณ์ของท้องทุ่ง ชนบทไทยนะครับ มาออกมาเห็นอย่างนี้มันก็ชื่นใจครับ หอมเลยพี่น้องไอ้มันอยู่แต่ใน ออฟฟิศไลน์มันก็ บ่เขาท่าพี่น้องมาได้หายอากาศมาได้สูดอากาศบริสุทธิ์ นะครับ ชื่นใจเนี่ย ยังไงก็ได้พ่อหาหายใจหายคอเนาะ เป็นกำลังใจนะครับให้ท่านที่ทำงานออฟฟิศอยู่กรุงเทพหรือรับจ้างหรือโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่อิสราเอลนะครับ ที่มีภาวะการสู้รบอยู่นะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกท่านนะครับระมัดระวังตัวกันนะครับ คลิปนี้ก็ให้ดูภาพไปนะครับแล้วก็จะตัดไปแล้วนะครับ ท้องทุ่งนี้ก็รถเราเกี่ยวทั้งหมดแล้วครับทุ่งเนี้ย น้องไว้ลืมได้เนี่ยเออ นะครับมีแต่ท้องไร่ท้องนาเลยนะครับดูช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรนะครับ งามอยู่พี่น้องคักๆปีนี้เพื่อนมันอยู่ดอกพ่อ นั่นนะครับ พอได้อยู่เขาตึงน้ำแล้วนะครับตึงแล้วตึงแล้ว อุ้ยมันสูงครับอีหลีพี่น้องนะครับ ขออนุญาตจบเด้อบัดนี้จบอีหลีเด้อบัดนี้ขอบคุณครับ